สวัสดีค่ะท่านผู้ชม มื้อนี้โทรหาเซียนนาพู่เนาะ เพิ่นส่งเลขมาให้แตะโดนแล้วล่ะ แต่ว่าเจ๊แดงบ่ทันมีเวลาเบิ่งเนาะค่ะเนาะ เซียนนาพู่เจ้าพ่อหลักสิบ ถ้าไม่มี สี่ตัวนี้ไม่มีสิทธิ์ถูกหวย สี่คู่นี้ไม่มีสิทธิ์ถูกหวยประมาณนั้นล่ะค่ะท่านผู้ชมเนาะ เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้เจ๊แดง สั่งซื้อครีมมาได้ตามเบอร์โทรขึ้นให้หน้าจอ ครีมกับมีโปรอยู่แจกลอตเตอรี่ค่ะ
ไม่ เราเอานะให้เรา
เจ๊ ฮะ
ที่จริงอะเราเราคิดเองประมาณสามพันแล้วบัดทีเนี้ยเราก็ เพราะว่าอันนั้นของเขาของเขาผิดพลาดเขาเลยคิดว่าเป็นเขาเลยแก้ใหม่เป็นสามร้อย
ลอตเตอรี่ หาหนึ่งล้วนๆ ผู้ใดอยากได้ครีม ของงวดวันที่ หาหนึ่งหาหนึ่งหาหนึ่งยังไปบ่เบิดไปสมุดเขามาในลูก สมุดเช็คอะ ยังมีห้าหนึ่งอยู่เท่าไหร่ อยู่นี่มีหาหนึ่งประมาณสิบ สิบ ใบเนาะค่ะเนาะ
ใช่ปะ
มีเหลือเท่าไหร่ลอตเตอรี่บ่ล้นน้ำมูนั่นบอกไปเบิ่งดู เออเห็นแล้วนี่
มันบ่มี
นะคะ ลอตเตอรี่มีไหมห้าหนึ่ง มีแปดหนึ่ง
ดูอาหารหมา
มีห้าหนึ่ง โอ้หาหนึ่งยังเหลือ ห้าหนึ่งยังเหลือนะคะเนาะ ห้าหนึ่งยังเหลือเยอะอ้าว แอดมินเฮากับว่าบ่เนาะมีห้าเก้าห้าแปด หกเก้าหกแปด สองศูนย์แปดศูนย์เก้าห้า ศูนย์สามศูนย์สอง หนึ่งห้า เออหนึ่งห้าเอาไว้นี้ เก้าห้า สองศูนย์ โอ้หาหนึ่งหลายนี่ก็หาหนึ่งสองใบ ค่ะ นี่ก็หาหนึ่ง นี่ก็หาหนึ่งใบหนึ่ง นี่ก็หนึ่งหา นี่ก็หนึ่งหา ค่ะ แล้วก็นี่ก็ห้าแปดศูนย์แปด แล้วก็มีสองแปด มีห้าแปด สองศูนย์หกแปด โอ้ห้าแปดเดี๋ยวเจ๊แดงคัดไว้ มีแปดหกมีห้าหนึ่งอีกแล้วมีห้าหนึ่งอีกแล้ว มีห้าหนึ่งอีกแล้ว โอ้หาหนึ่งยังหลายตัวนี้คือบอกให้ดูอันนี้มีแปดหกค่ะหนึ่งแปดหกสามตัวตรงบนนะเนาะ เอา ป้านหาหนึ่งยังหลายอยู่เด้อค่ะแอดมินเฮาคือบ่ให้ท่านผู้ชมเนาะ นี่ค่ะ เฉพาะหาหนึ่ง หลายใบด้วยค่ะ ใครสั่งมา ผู้ใดสั่งมาตัวนี้ยังท่านนะ บอกแอดมินกันแล้วกันว่าขอหาหนึ่งถ้าไม่มีคนเอาเป็นของเจ๊แดงทั้งหมดนะเนี่ย เนาะ ถ้าบ่มีคนเอานี่จะเป็นของเจ๊แดงทั้งหมดเลยหาหนึ่งนะ เนาะ นี่ค่ะ ห้าหนึ่งหลายใบเนาะค่ะเนาะ มาหาหนึ่งประมาณ ยี่สิบสามสิบใบค่ะในนี้เนาะ นี่ค่ะ นี่ค่ะห้าหนึ่งห้าหนึ่งห้าหนึ่ง หลายใบค่ะ บ่เอาก็เป็นของเจ๊แดงละว่า ทีนี้ก็มี หลายค่ะ แปดหกแปดหก ห้าแปด สองศูนย์ สองแปด แปดห้า แปดห้าศูนย์แปดเก้าห้า เก้าห้าหกแปด โอ้สองหกแปด สองแปดหนึ่ง สามห้าแปด หนึ่งห้าเก้า อ๋อผู้ใดสิได้หกเก้า หนึ่งสี่กับมีบัดนี้เอา ค่ะในนี่ล่ะผู้ใดสนใจทักมาตามเบอร์โทรกันในหน้าจอเสียงดวงกันไปเนาะค่ะเนาะ เสียงอีหยังเนาะข้างนอก เซียนนาพู่หวดก่อนบ่เข้าเนาะเพิ่นให้ที่หกเก้าห้าเก้ามาออกเก้าเก้าค่ะเนาะ หกเก้าห้าเก้ามาออกหกเก้ามาออกเก้าเก้า งวดนี้ปักหลักสิบเพิ่นก็ได้มาในมือเจ๊แดง โทรหาไม่รับเลยค่ะ คุณก็โทรมาเวลาเก้าสามสิบฉันก็โทรไปสี่ห้าสิบ โอ้โห อืม ค่ะเพิ่นมีจุดประสงค์ว่าสิสร้างเมมนำกัน เอ้าคันเลขเพิ่นถูกจั่งสร้างเมมนำกัน งวดที่แล้วเจ๊แดงโอ้ย ว่าสิได้สร้างนำเพิ่นหกคันหกเก้าห้าเก้าเนาะค่ะเนาะกับสี่เก้าเออเลขเพิ่นหกเก้าห้าเก้าสี่เก้าเนาะ วันนี้ก็มา อืม คนค่าเล่นสงกรานต์อยู่คนบ่สนใจเรื่องเลขหลายปานใดเนาะเหมือนงวดนี้ก็ขอให้ถูกคนก็แล้วกันเนาะตัวเด่นๆดังๆนะคะ ตัวเด่นๆดังๆก็ขอให้ถูกคน เล่นสงกรานต์อย่างม่วนซื่นเนาะค่ะเนาะเจ๊แดงอัดคลิปแล้วบอกท่านผู้ชมแล้วก็สิไปเล่นสงกรานต์ <laughs> จักสิไปเล่นไสฮ้อน โอ้ยบ่มีกำลังจิตกำลังใจสิไปเล่นดอกขออยู่เรือนกันดีกว่าค่ะ มื้อนี้งานวัดเด้อค่ะงานวัดบุญบ้าน บุญบ้านวันที่สิบห้าก็มีหมอลำซิ่งจะอยู่แถวนี้มาเบิ่งเด้อค่ะเดือนสกาวเพิ่นจ้างลำซิ่งมาในงานบุญ บุญผ้าป่าวัดบ้านบากเด้อค่ะวัดจะแจ้งบ้านบาก โอ้มีของใส่หลายหลาย พัดลมนี่ก็หลายคักหลายแน่กระติกน้ำกระติกน้ำเย็นเนาะค่ะ กระติกน้ำใส่น้ำแข็ง โอ้ยเขียงก็หลาย แล้วก็กระด้งอีกไม้กวาดอีกหลายค่ะท่านผู้ชมเนาะ ของใช้สบู่เจ๊แดงก็มียาสีฟันเจ๊แดงก็มีเอาไปลงให้จับเนาะก็กระติกน้ำเย็นๆเอ่อ หลายคนหลายเอาเอาลงไปเนาะค่ะว่าเขามาผู้ใดอยากได้สบู่เจ๊แดงมาจับสลากได้ค่ะยี่สิบบาทเนาะค่ะเริ่มตั้งแต่วันที่สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้าพุ่นล่ะไปถึงวันที่สิบห้ามาเบิ่งหมอลำพร้อมแล้วก็ เบิ่งหมอลำพร้อมแล้วก็จับสลากกันพร้อมเด้อค่ะเด้อที่วัดบ้านบากเนาะค่ะเนาะ บ้านบากตำบลบงเหนืออำเภอสว่างแดนดินจังหวัดสกลนครค่ะ เนาะ ไปเบิ่งเลขของเซียนนาพู่ เซียนนาพู่ เจ๊แดงเบิ่งก่อนค่ะท่านผู้ชมเนาะ ให้เจ๊แดงเบิ่งก่อน งวดนี้ไผมาตัวใดเด็ดตัวใดก็พิจารณาเป็นพิเศษ เจ๊แดงก็ท้อถอยหมดกำลังใจเลยค่ะ ซื้อถือตะทุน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  เฮ้ยกำไรก็บ่ได้จักเที่ยขาดแตะทุนขาดแตะทุน ถูกก็ขาดแตะทุนงวดนี้งวดเมื่อกี้นี่ บ่ถูกขาดเบิดเบิดมือ งวดนี้แก้ตัวใหม่ อ่าแก้ตัวใหม่ คันบ่ถูกนี่ก็บ๊ายบายท่านท่านผู้ชมนะ เบิดกำลังใจที่จะไปหาตัวเลขแล้วหม้องใดก็บ่ถูกหม้องใดก็บ่ถูกนี่งวดนี้ก็ขอให้เฮาเฮนำกันงวดก่อนหม้องใดก็บ่ถูกคือกันนะว่าเนาะหลายหม้อง งวดนี้ก็ขอให้ถูกนำกันเด้อค่ะเด้อ เซียนนาพู่นี่ก็เป็นเซียนของแท้เด้อค่ะท่านผู้ชม เพิ่นมีก็มีสูตรของเพิ่นเด็ดๆถ้าบ่ เจ้าพ่อหลักสิบล่างนี่คือหลักสิบล่างเด้อค่ะเด้อ ถ้าถูกก็ถูกตรงๆเลยนะคะ ห้าเจ็ดห้าแปดห้าหนึ่ง สามแปดโอ้ยสามแปดสามแปด สามแปดมาบ่งวดนี้ค่ะถ้าสามมากก็น่าจะเป็นสามแปดนะคะเนาะ จะเรียกว่าสามแปดห้าแปดห้าเจ็ดห้าหนึ่ง เอาบัดนี้ วิเคราะห์เจาะลึกให้ฟัง หาหนึ่งตรงกับหลายๆท่านแต่มันอยู่ท้ายเนาะค่ะ เพิ่นสิมักตัวใด เพิ่นเด่นให้ตัวใดวงกลมตัวใด คือบ่โทรมาล่ะคะ เจ๊แดงโทรไปบ่ได้รับสาย เดี๋ยวโทรหาเพิ่นก่อนเด้อค่ะเด้อเที่ยได้เลขข้างบนนำเพิ่น เอา เซียนนาพู่รับสายหน่อยค่ะ เพิ่นมักตัวใดงวดนี้นะ เพิ่นเน้นตัวใด เพิ่นบอกว่าถ้าตัวเพิ่นเน้นนี่จะบ่ค่อยออกนะก็สิได้เว้นนะฮะ <laughs> ครีมเฮาก็จัดโปรอยู่ตอนนี้ พันสามร้อย บาทแถมลอตเตอรี่หนึ่งใบเนาะค่ะเนาะ แถมลอตเตอรี่หนึ่งใบ น่าจะติดเวียกติดงานเพิ่นเนาะยามเพิ่นโทรมาเจ๊แดงมันบ่ได้รับสายอยู่ข้างนอก เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่อยู่ เอาท่านผู้ชม หลักสิบล่าง อ่ะรบกวนเพิ่นแล้วเพิ่นก็ให้มาแล้วก็แล้วค่ะ เซียนนาพู่เจ้าพ่อหลักสิบล่าง หลักสิบล่างอย่างเดียวเด้อค่ะเด้อ นะคะ ตรงตรงไม่ต้องกลับเนาะค่ะเนาะสามแปดห้าแปดห้าเจ็ดห้าหนึ่งขอให้รวยๆถูกหวยไปด้วยกันนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ เซียนนาพู่เจ้าพ่อหลักสิบล่าง หลักสิบล่างอย่างเดียวเด้อค่ะเด้อนะคะ ตรงตรงไม่ต้องกลับเนาะค่ะเนาะสามแปดห้าแปดห้าเจ็ดห้าหนึ่งมื้อนี้มีหาหนึ่งหลายใบค่ะ
ค่ะ
หาหนึ่งของ
คนขอมาหลาย
ของอาจารย์สิงห์บอกคนขอมาหลายแม่นบ่
ค่ะมีคนมา
นี่ล่ะแม่แม่นหาหนึ่งเบิดตรงนี้
แต่หาหนึ่งอันนี้หนึ่งหา
เออหนึ่งหาก็ใส่ไปเลย
มีของเมื่อวานที่เหลือ
เดี๋ยวออกตัวกลับหนึ่งหาเดี๋ยวแค่นั้นหนึ่งหาเดี๋ยวมื้อหน้าซื้อมาใหม่ ยังพอมีเหลือค่ะ ยังพอมีเหลือ หาหนึ่งเดี๋ยวไปหาซื้อมาให้ แล้วก็ยังก็ล่ะบ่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 ต้องห่วงว่าบ่ได้ มีคนหนึ่งซื้อลอตเตอรี่ไม่เห็นได้ แม่นแล้วซื้อตั้งส่งตะวันของวันที่หนึ่งที่สองค่ะ ถ้าเราส่งวันที่สี่น่ะได้ทุกคนเลย ของเขาเริ่มส่งวันที่สี่เนาะค่ะเนาะได้ทุกคนแอดมินจัดคนเดียวบ่มีพลาด